สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนิเฟอร์ คิ้ม อาลัยหลับให้สบายนะวิ การจากโลกนี้ไม่มีคำว่าช้าเร็วเกินไปแฟนคลับตกใจรับรู้ข่าวสุดเศร้าไปด้วยเพราะเพิ่งเห็นภาพรายการเพิ่งออกไปได้ไม่นานเจนนิเฟอร์ คิ้มโพสต์อาลัยถึงผู้จัดการโต๋ ศักดิ์สิทธิ์สุดเศร้าโดยเป็นภาพที่ร่วมเฟรมกับตัวเองและโตที่มาร่วมในรายการเมื่อไม่นานว่าความดีและความน่ารักของวิจะอยู่ในใจพี่ตลอดไปการจากไปบนโลกนี้ไม่มีคำว่าช้าหรือเร็วเกินไปเพราะชีวิตคนเราต่างมีเวลาไม่เท่ากันทุกคนต้องจากไปในเวลาของตัวเองหาใช่เวลาที่เหมาะที่ควรตามความรู้สึกของใครๆหลับให้สบายนะวิโดยมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ร่วมไว้อาลัยแสดงความเสียใจบางก็บอกว่าเพิ่งวนดู อี พี นี้วันนี้เลยพี่คิมเลยยิ่งรู้สึกว่าพบและจากเกิดขึ้นได้ในทุกเวลาของมันขอส่งพี่วิสู่สวรรค์ด้วยครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทุกคนมีเวลาเป็นของตัวเองเสียใจด้วยนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเสียใจที่สุดเลยค่ะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ